ยกขึ้นมาอีกหนึ่งใบแล้วใส่คาไปอีกหนึ่งลูกครับโอ้ตีโดนรับหนึ่งติดรับสองครับ แลกกันหน้าดูเลยครับลูกนี้ครับ ยกขึ้นมาแล้วใส่คารับสองครับโอ้โห เอาครับสวัสดีทุกคนอีกรอบครับ เรามาดูครับตัดบนครับรอบที่สองครับ เป็นการพบกันระหว่างตะวันนาทีมที่หนึ่งครับพบกับซุปเปอร์ช่างทีมที่หนึ่งเหมือนกันครับ คู่นี้มาโคจรครับเจอกันใน ตัดบนครับรอบที่สองครับ คู่นี้นี่ก็มันแน่นอนครับ ทางด้านของตะวันนานี่ประกอบไปด้วยครับ ฉัตรกำแพงเพชรครับและนัทพิษณุโลกครับ เอาครับฉัตรกำแพงเพชรครับจะขึ้นมาวางโซนให้ตะวันนาก่อนใบแรกครับลูกนี้ขึ้นมาคุมโซนได้สวยเลยครับ โอ้โหผมบอกคู่นี้มันแน่นอนครับ ทางด้านของซุปเปอร์ช่างนี่ก็พี่ต๋องครับอยุธยาครับ พี่ต๋องวังโบราณครับ พี่ต๋องเข้าวงมาลูกนี้จะตีเลยครับตีโดนรับหนึ่งแต่ต้องติดเท่านั้นครับ ลูกนี้พี่ต๋องเข้าวงมา ยกขึ้นมาแล้วใส่คาไปก่อนครับใบแรกครับโอ้โห ฉัดเข้าวงมาเร็วมากครับ ยกขึ้นมาอีกหนึ่งใบครับแล้วเปลี่ยนไปอีกหนึ่งลูกครับพี่ต๋องก็จะตีไล่อย่างเดียวแล้วครับ ผมบอกแล้วครับมันแน่นอนครับวันนี้ครับทุกคู่ครับ เรามีคู่มันๆให้ทุกคนได้ชมครับยันรอบชิงชนะเลิศครับวันนี้ครับติดตามชมได้เลยครับ ลูกนี้ทางด้านของซุปเปอร์ช่างครับส่งพี่ต๋องอยุธยายกขึ้นมาอีกหนึ่งใบและลูกนี้ออกข้างครับ ลายยังไม่ตรงครับจะซ้ำอีกหนึ่งลูกครับยกขึ้นมาอีกหนึ่งใบแล้วต่ำไปครับลูกนี้ครับโอ้โห เอาครับ ทางด้านของโด่งชัยภูมิครับจะต้องขึ้นมาเซฟครับ กะขึ้นพิงเลยหรือเปล่าครับ ใครเข้ามาแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์ไปก่อนครับใครยังไม่กดติดตามเพจนี้ฝากกดติดตามเพจนี้ไว้ด้วยครับ โด่งชัยภูมิครับโอ้โหยกขึ้นมาตีเลยครับไม่วางนะครับ เอาครับลูกนี้ต้องกันแล้วครับ ยกขึ้นมาใบนี้ครับแล้วขึ้นมาเปลี่ยนเก็บหนึ่งแต้มไปได้สวยครับ เอาครับเรามาดูครับ ตะวันนาครับส่งนัดพิษณุโลกเข้ามาตีครับตีโดนรับหนึ่งติดรับสองครับนัดพิษณุโลกลูกนี้ยกขึ้นมาแล้วใส่คาครับกระเด็นกระดอนครับลูกนี้ครับ ติดด้วยครับโอ้โห ดูครับ ยกขึ้นมานี่เต็มเหล็กเลยครับ เอาครับทางด้านของซุปเปอร์ช่างครับขึ้นมาวางโซนใหม่อีกหนึ่งลูกครับโอ้โหแล้วลูกนี้ดูครับ นัดพิษณุโลกเข้าวงมาลูกนี้ครับตีโดนรับหนึ่งติดรับสองครับนัดพิษณุโลก ลูกนี้ ยกขึ้นมาอีกหนึ่งใบสกิดเปลี่ยนเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปได้ครับ เอาครับจะขึ้นมาเก็บแต้มที่สองครับทางด้านของ ฉัตรกำแพงเพชรครับ ได้หรือเปล่าครับ เอาครับสองคะแนนแล้วครับ จะขึ้นมาเก็บแต้มที่สามครับตะวันนาครับ ลูกนี้ยกขึ้นมาครับสามคะแนนครับในไม้แรกครับตะวันนาออกนำไปก่อนครับ สกอร์เลื่อนเป็นสามต่อศูนย์ครับ เอาครับเรามาดูครับผมในไม้ต่อไปครับ นัดพิษณุโลกครับโยนเป้ามาในระยะประมาณหกเมตรกว่าๆครับ เล่นระยะไล่ครับ ระยะนี้นี่ทำการเลยครับ แลกกันด้วยลูกตีเท่านั้นครับระยะนี้ครับฉัตรกำแพงเพชรครับลูกนี้ขึ้นมาวางโซนได้สวยครับเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปครับ ให้กับทีมตะวันนาครับ ลูกนี้ซุปเปอร์ช่างครับส่งพี่ต๋องอยุธยามาตีเลยครับ ยกขึ้นมาใบนี้ครับต่ำอีกแล้วครับพี่ต๋องครับ จะซ้ำอีกหนึ่งใบครับลูกนี้ ยกขึ้นมาอีกหนึ่งลูกแล้วใส่เต็มใบครับติดเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปได้ครับลูกนี้ครับ ฉัตรกำแพงเพชรครับเข้าวงมาด้วยความเร็วครับยกขึ้นมาอีกหนึ่งใบแล้วเปลี่ยนอีกหนึ่งแต้มครับลูกนี้ครับ พี่ต๋องก็เดินเข้าวงมาเลยครับลูกนี้ครับ ยกขึ้นมาอีกหนึ่งใบแล้วใส่คาไปอีกหนึ่งลูกครับโอ้โหลูกนี้ครับดูครับ slow motion ครับ ยกขึ้นมาแล้วใส่คาเลยครับ ตัดมาครับนัดพิษณุโลกเข้าวงมาแล้วยกขึ้นมาใส่คาสวนหรือเปล่าโอ้โหตีสกิดครับแต่ยังไม่เปลี่ยนครับ ส่งทางด้านฉัตรกำแพงเพชรครับเข้ามาวางโซนอีกหนึ่งใบครับตะวันนาครับ ยกขึ้นมาครับลูกนี้ครับ ขึ้นมาเปลี่ยนเก็บหนึ่งแต้มไปได้สวยครับ ทางด้านซุปเปอร์ช่างครับส่งทางด้านของ โด่งชัยภูมิครับมาตี รับสองหรือเปล่าครับโอครับตีเปลี่ยนไปได้ครับเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปครับ ถ้าติดขึ้นมาในสามคะแนนเลยครับลูกนี้ ตะวันนาครับส่งทางด้านของ นัดพิษณุโลกครับขึ้นมาวางเปลี่ยนไปครับลูกนี้ครับ ซุปเปอร์ช่างครับ ยกขึ้นมาใบนี้ใส่คาไปอีกครับโอ้โห สองคะแนนครับตอนนี้ครับ นัดพิษณุโลกครับขึ้นมาวางโซนอีกหนึ่งใบครับแล้วลูกนี้เปลี่ยนไปอีกหนึ่งลูกครับ ทางด้านของโด่งชัยภูมิครับจะตี ให้ซุปเปอร์ช่างครับ ตีโดนรับสองครับติดรับสามครับลูกนี้โด่งชัยภูมิยกขึ้นมาครับตีโดนครับเก็บสองแต้มในสนามไปได้ครับ ในไม้นี้ครับสกอร์เลื่อนเป็นสองต่อสามครับ เรามาดูในไม้ต่อไปครับโอ้โหลูกนี้โยนเป้ามาครับน่าจะระยะประมาณเก้าเมตรเลยครับ เล่นไกลเลยครับลูกนี้ครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ไปก่อนครับใครยังไม่กดติดตามเพจนี้ฝากกดติดตามเพจนี้ไว้ด้วยครับ รอบนี้รอบที่สองครับตัดบนครับรอบสามสิบสองทีมสุดท้ายครับตัดบนครับคู่นี้ครับ โคจรมาพบกันครับตะวันนาทีมที่หนึ่งพบซุปเปอร์ช่างทีมที่หนึ่งครับ เอาครับโด่งชัยภูมิขึ้นมาวางโซนได้สวยครับ อยู่ในโซนที่ดีครับตะวันนาครับส่งทางด้านของฉัตรกำแพงเพชรไปวางโซนเหมือนกันครับ ลูกนี้ยกขึ้นมาครับ แล้วน่าจะเปลี่ยนด้วยครับมองจากมุมนี้ครับเปลี่ยนเก็บหนึ่งแต้มไปได้ครับ พี่ต๋อง อยุธยาครับไม่สนใจครับ ตีโดนรับหนึ่งครับติดรับสองครับ ลูกนี้พี่ต๋องเข้าวงมา พี่ต๋องยกขึ้นมาใบนี้สะกิดเข้าไปอีกครับกลัวไม่ชัดครับ จะซ้ำอีกหนึ่งใบแล้วยกขึ้นมาอีกหนึ่งลูกตีโดนครับใบนี้เก็บหนึ่งแต้มในสนามไปได้ครับ
โยนเข้าไปสิบเมตรเลย
เอาครับทางด้านของ นี่ครับ ทางด้านของฉัตรกำแพงเพชรครับ เข้าวงมาอีกหนึ่งลูกครับยกขึ้นมาใบนี้ครับแล้วเปลี่ยนหรือเปล่าครับ เปลี่ยนไปอีกหนึ่งลูกครับถ้ามองจากมุมนี้ครับ สูสีกันพอสมควรครับ เอาครับยังไม่เปลี่ยนครับ ตะวันนาครับส่งทางด้านของ นัทพิษณุโลกครับ ไปตีครับลูกนี้ นัทพิษณุโลกยกขึ้นมาลูกนี้ใส่คารับสองครับโอ้โหมัน ไหลออกข้างครับดูครับ นึกว่าติดครับ ดูครับโอ้โหค่อยๆกิ้งออกนอกเส้นครับเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปครับ ซุปเปอร์ช่างครับส่งทางด้านของโด่งชัยภูมิไปวางโซนใหม่อีกหนึ่งลูกครับ ลูกนี้ยังไงครับน่าจะยังไม่ถึงครับ โอ้โหลูกมันถอยหลังกลับไปอีกหน่อยหนึ่งครับยังไม่เปลี่ยนครับ ต้องวัดก่อนหรือเปล่าครับ โด่งบอกเปลี่ยนแล้วครับ ฉัดบอกยังไม่เปลี่ยนนะ ยังไงครับ น่าจะต้องวัดก่อนครับคู่นี้ครับเอาครับ ใครเข้ามาแล้วครับอย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์ไปก่อนครับใครยังไม่กดติดตามเพจนี้ก็ฝากกดติดตามเพจนี้ไว้ด้วยครับ สวัสดีคนดูกับสองร้อยท่านด้วยครับ เอาครับยังไม่เปลี่ยนครับ ทางด้านตะวันนายังได้อยู่หนึ่งแต้มในสนามครับ สุภช่างจะส่งโด่งชัยภูมิไปวางโซนใหม่อีกหนึ่งลูกครับ ยกขึ้นมา ใบนี้โอ้โหกะแท็กขึ้นมาเอาสองแต้มครับใจคอโหดร้ายครับ ทางด้านของซุปเปอร์ช่างครับ พี่ต๋องเหลือได้มืออีกหนึ่งใบครับ จะขึ้นมาวางโซนหลบอยู่ตรงไหนครับ เพื่อจะให้ฝ่ายตรงข้ามนี่ทำแต้มได้น้อยที่สุดครับ พี่ต๋องลูกนี้ยกขึ้นมาครับตึบแล้วลูกนี้เปลี่ยนเก็บหนึ่งแต้มไปได้สวยเลยครับ เอาครับมาดูครับนัดพิษณุโลกครับในทีมของตะวันนาครับ ตีโดนรับหนึ่งครับตีติดรับสองครับนัดพิษณุโลกเข้าวงมาลูกนี้ครับ ระยะประมาณเก้าเมตรครับ ยกขึ้น มาลูกนี้โอ้โหลายเป้าเลยครับออกข้างทางด้านขวาครับ จะซ้ำอีกหนึ่งใบแล้วลูกนี้ยกขึ้นมาอีกหนึ่งลูกต่ำครับโอ้โหระยะมันค่อนข้างไกลเลยครับ เอายังไงครับ ฉัดกำแพงเพชรครับ นัดพิษณุโลกนี่ผิดไปแล้วสองใบครับ ฉัดกำแพงเพชรครับ ไปโดนรับหนึ่งครับติดรับสองฉัดกำแพงเพชรลูกนี้ยกขึ้นมาโอ้โหผิดเหมือนกันครับเสียหนึ่งแต้มให้กับทางด้านของซุปเปอร์ช่างครับ สกอร์เลื่อนเป็นสามต่อสามครับ เรามาดูในไม้ต่อไปครับเอาครับ พี่ต๋องโยนเป้าระยะประมาณหกเมตรครับ หกเมตรกว่าๆครับ ภาพเสียงเป็นอย่างไรบ้างครับคอมเมนต์บอกกันหน่อยครับ ลูกนี้โด่งชัยภูมิครับ ขึ้นมาคุมโซนห่างๆครับใบแรกครับ ตะวันนาครับส่งฉัตรกำแพงเพชรครับเข้าไปวางโซนเหมือนกันครับลูกนี้ ขึ้นมาเปลี่ยนเก็บหนึ่งแต้มในสนามไม่ได้สวยครับ ระยะทำการครับของใครหลายๆคนครับนักเปตองเรา ระยะหกเมตรกว่าๆนี่ครับ ส่งทางด้านของพี่ต๋องอยุธยาไปตีครับซุปเปอร์ช่างครับ ลูกนี้ตีโดน รับหนึ่งติดรับสองครับเอาครับตีติดอีกแล้วครับทางด้านของ พี่ต๋องอยุธยาครับตะวันนาไม่รอช้าครับส่งฉัตรกำแพงเพชรขึ้นไปวางโซนอีกหนึ่งลูกแล้วลูกนี้ขึ้นไปฉีกออกข้างครับ เสียหนึ่งแต้มอยู่ครับนัดพิษณุโลกเข้าวงมาจะตีเปลี่ยนครับลูกนี้ครับ ตีโดนรับหนึ่งติดรับสองครับแลกกันหน้าดูเลยครับลูกนี้ครับ ยกขึ้นมาแล้วใส่ขารับสองครับโอ้โหนัดพิษณุโลกครับ ดูครับลูกนี้ล็อกข้อได้แล้วยกขึ้นมาครับสกรูม้วนคาอยู่ตรงนั้นครับ ตัดภาพมาครับโด่งชัยภูมิครับขึ้นมาเปลี่ยนเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปครับฉัตร ทางด้านของนัดพิษณุโลกเข้าวงมาครับตีโดนรับสองติดรับสามยกขึ้นมาใบนี้ครับตี โอ้โหเปลี่ยนหรือเปล่าครับมองมุมนี้เปลี่ยนครับ ช็อตแล้วเปลี่ยนไปครับดูครับ ยกขึ้นมาครับนี่ครับ มันไปลั่นลูกตัวเองออกด้วยครับ ตัดมาครับฉัตรกำแพงเพชรครับขึ้นมาวางโซนเปลี่ยนเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปได้ครับ ทางด้านของซุปเปอร์ช่างครับน่าจะส่งพี่ต๋องไปครับ ลูกนี้น่าจะตีโดนรับหนึ่งครับ พี่ต๋องยกขึ้นมาแล้วตีใส่ขาไปอีกแล้วครับลูกนี้ครับเก็บสองแต้มในสนามไปครับดูครับ พี่ต๋อง อยุธยาครับใส่ขาครับใบนี้ครับ ตัดมาครับนัดพิษณุโลกครับขึ้นมาวางโซนใหม่อีกหนึ่งลูกแล้วลูกนี้ขึ้นมาครับ หลุดออกไปครับเสียหนึ่งแต้มให้กับซุปเปอร์ช่างแล้วครับ ซุปเปอร์ช่างจะทำยังไงครับน่าจะตีโดนรับ ตีรับสองติดรับสามครับลูกนี้พี่ต๋องยกขึ้นมาครับแล้วใส่คาครับ โอ้โห ดูครับมันไปกระโดดงับด้วยครับทุกคน ยกขึ้นมานี่ครับ เอาครับโด่งขึ้นมาเก็บแต้มที่เท่าไหร่ครับน่าจะแต้มที่สี่ครับ โอ้โหห้าแต้มทุกคน ซุปเปอร์ช่างครับเก็บไปห้าครับ สกอร์เลื่อนเป็นแปดต่อสามเลยครับ เอาครับเรามาดูในไม้ต่อไปครับโอ้โหเป็นความผิดพลาดครับ พี่ต๋องครับตีลั่นแล้วช็อตออกหมดครับทำให้ทางด้านของซุปเปอร์ช่างนี่ เก็บห้าคะแนนไปในไม้นี้ครับ เอาครับเรามาดูครับไม้นี้ครับ เปิดเกมมาก็บุกก่อนเลยครับนัดพิษณุโลกใส่คาไปก่อนครับใบนี้ครับ ดูครับ slow motion ลูกนี้นัดพิษณุโลกครับ ยกขึ้นมาแล้วใส่คาไปก่อนใบแรกครับ ตัดมาครับซุปเปอร์ช่างส่งทางด้านของพี่ต๋องอยุธยาไปตีสวนครับ จะติดคืนหรือเปล่าลูกนี้ ยกขึ้นมาแล้วใส่คาคืนไปอีกหนึ่งลูกครับโอ้โห เดือดจัด slow motion ให้ไม่ทันเลยครับตอนนี้ครับ ตัดมาอีกทีดูครับตะวันนาส่งทางด้านนัดพิษณุโลกยกขึ้นมาอีกหนึ่งใบแล้วต่ำครับใบนี้ครับโอ้โห เล่นกันโคตรมันครับคู่นี้ดูครับจะซ้ำอีกหนึ่งลูกยกขึ้นมาอีกหนึ่งใบแล้วสะกิดไปครับน่าจะยังไม่เปลี่ยนครับ มองจากมุมนี้ครับ ตะวันนาครับส่งทางด้านของฉัตรกำแพงเพชรขึ้นไปวางโซนห่างๆครับ พี่ต๋องบอกวางตรงไหนก็ตีครับถ้าอย่างนี้ครับ พี่ต๋องอยุธยาครับ เปตองมันๆแบบนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ไปก่อนครับสวัสดีคนดูห้าร้อยกว่าท่านด้วยครับลูกนี้ยกขึ้นมาแล้วใส่คาไปอีกหนึ่งใบครับเก็บสองแต้มในสนามไปได้ครับ โอ้โห ดูครับฉัตรกำแพงเพชรก็ขึ้นอย่างเดียวครับ จะหาที่พิงครับโอ้โหดูครับ นี่ครับเล่นฉลาดครับกะหาที่พิงครับดูครับ เอาครับถ้าเกิดว่าพี่ต๋องตีโดนแล้วติดลูกนี้ครับ โด่งชัยภูมิขึ้นอีกใบหนึ่งเกมเลยครับ แล้วดูครับลูกนี้พี่ต๋องยกขึ้นมาอีกหนึ่งใบแล้วใส่คาไปอีกหนึ่งลูกครับโอ้โห โคตรแม่นครับทีนี้ก็ เหลือทางด้านโด่งนะครับขึ้นหมดมือก็เกมครับปิดเกมแน่นอนครับไม้นี้ครับ เอาก็จบไปครับโอ้โหสุดมันคู่นี้แลกกันน่าดูครับ ก็เป็นฝ่ายทางซุปเปอร์ช่างครับเป็นฝ่ายเอาชนะทางด้านของตะวันนาไปได้ครับด้วยสกอร์สิบเอ็ดต่อสามครับ